The สองพันยี่สิบห้า Toyota Fortuner เป็นรถยนต์ SUV อเนกประสงค์ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมเส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและบึกบึนมากขึ้น เสริมความหรูหราด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและหรูหรา ด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย ฟีเจอร์เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม และมาตรวัดดิจิทัลที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น สองพันยี่สิบห้า Toyota Fortuner มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน มีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินให้เลือก โดยรุ่นดีเซลมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดที่สูง ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล ส่วนรุ่นเบนซินให้การตอบสนองที่ดีเยี่ยมและเหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลาย ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติที่พัฒนาให้มีความนุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับเคลื่อน สอง ล้อหรือ สี่ ล้อ เพื่อการลุยทางวิบาก ระบบความปลอดภัยของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับจุดอับสายตา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขับรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Fortuner สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น ลดอาการโคลงของตัวรถในขณะเข้าโค้งและขับขี่ด้วยความเร็วสูง ทำให้สามารถควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบ four-link coil spring ช่วยให้รถมีเสถียรภาพและรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม การออกแบบภายในของ Fortuner ใหม่ยังคงเน้นความกว้างขวางและหรูหรา วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นแบบพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ที่ให้ความสบายตลอดการเดินทาง เบาะแถว สอง และแถว สาม สามารถพับปรับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับระบบนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียง ระบบนำทางและฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้โดยสาร Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานที่มาพร้อมอุปกรณ์พื้นฐานครบครัน รุ่นกลางที่เพิ่มฟีเจอร์ด้านความสะดวกสบาย และรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่มาพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตและสีตัวถังเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง สำหรับการขับขี่ในเมือง Fortuner สองพันยี่สิบห้า มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดทำให้การขับขี่บนเส้นทางที่มีความชันปลอดภัยและสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบแรงดันลมยางที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูแลรักษายางได้อย่างมีประสิทธิภาพ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่มีความหรูหราแข็งแกร่งสมรรถนะเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รวมถึงการลุยเส้นทางออฟโรดด้วยคุณสมบัติที่ครบครันทำให้ Fortuner ยังคงเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการรถ SUV อเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้